สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรื่องของที่ผ่านมาเรารู้แล้วนะคะว่านิสัยของดาวเป็นยังไงระยะการโคจรของดวงดาวเป็นยังไงนะคะแล้วก็นิสัยธาตุของ ดาวพระเคราะห์จะมีนิสัยของธาตุเขาแต่วันนี้เราจะมาดูในเรื่องของนะคะ ธาตุของราศีหรือจักรวาลนะคะในวงกลมนะคะเขาบอกว่าในวงกลมนี้นะคะอ่าเดี๋ยวครูเขียนวงกลมให้นะคะ ในวงกลมเนี้ย เขาเรียกว่าหนึ่งจักรวาล ทวนกันนะคะ จักรวาลนะคะในหนึ่งจักรวาลนี้นะคะ อ่า ในหนึ่งจักรวาลนี้ นะคะ แบ่งเป็นนะคะในหนึ่งจักรวาล เท่ากับสิบสองราศี นะคะ ในสิบสองราศี นะคะ ในหนึ่งราศีนะคะ เท่ากับสามสิบองศา เพราะฉะนั้นกลมๆนี้เขาเรียกว่าหนึ่งจักรวาลนะคะในหนึ่งจักรวาลแบ่งเป็นสิบสองราศี สิบสองราศีนะคะ ในหนึ่งราศี เท่ากับ สามสิบองศา นะคะเป็นการเรียกว่าให้รู้วันนี้เราจะรู้ว่านิสัยของดาวต่างๆในของราศีต่างๆนิสัยเป็นยังไงนิสัยของเขานิสัยของธาตุนะคะธาตุเขาเรียกว่าธาตุของราศีอ่า นะคะ ครูบอกว่า พระอาทิตย์นะคะ ราศี ขึ้นต้นด้วยธาตุไฟ ธาตุไฟ นะคะ จรราศี นะคะ ครูตามด้วยธาตุไฟ สถิละราศี ครูเขียนข้างล่างแล้วกันนะคะ ครูบอกว่าธาตุไฟ ตรงนี้คือธาตุไฟ ทวิภาวะ ราศีนะคะอ่า ตรงนี้คือจรราศี นะคะ ในจรราศีเขาเรียกว่าไฟที่อยู่จรราศีแปลว่าขึ้นไว ลงไวนะคะแปลว่าเวลาที่ไฟโหมกระหน่ำขึ้นมาก็จะเร็วมากนะคะส่วนไฟที่อยู่สถรา เรียกว่าสถิระราศีเป็นไฟมั่นคงก็แปลว่าเวลาที่เหมือนกับเวลาที่เราไปเรานึกถึงตอนที่เขาย่างไก่ ย่างไก่ไฟมันก็จะแบบพอดีพอดีพอดีลักษณะนี้ก็แปลว่าไฟอย่างมั่นคงถ้า คือถ้าร้อนก็ร้อนอยู่ตลอดเวลานะคะส่วนไฟเขาเรียกว่าทวิภวะราศีไม่แน่นอนแปลว่าเดี๋ยวก็พึบเดี๋ยวก็ลงเดี๋ยวก็พับเดี๋ยวก็ลงลักษณะนี้ที่ครูนึกถึงก็บอกว่าไฟที่แบบเหมือนกับกำลังจะเปิดขึ้นมาแล้วกำลังจะโชติช่วงลักษณะนี้เดี๋ยวเอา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 ขี้เถ้ามากบลักษณะนี้แปลว่าไฟที่ไม่แน่นอนเพราะฉะนั้นในราศีนะคะในธาตุราศีทั้งหมดจะมีทั้งหมดสี่ธาตุนะคะมีธาตุไฟหนึ่ง หนึ่งธาตุไฟ นะคะสอง ธาตุดิน สาม ธาตุลม สี่ ธาตุน้ำ นะคะอ่ะ เดี๋ยวครูขออนุญาตลบตรงนี้เพราะเดี๋ยวครูจะได้เขียนตัวหนังสือให้นักศึกษานะคะ อ่ะแล้วมากันนะคะมาเขียนวงกลมใหม่ ครูจะแยกให้ชัดเลยนะคะนักศึกษาจะได้ไม่งง นะคะ นะคะ ครูเขียนว่าอันนี้คือธาตุไฟ ธาตุไฟ นะคะจรราศี นะคะธาตุไฟ สถิระราศี ธาตุไฟ ทวิภวะราศี นะคะครูเขียนว่าทวิภวะราศี อ่ะขอเติมราศีให้หน่อยแล้วกัน นะคะ ธาตุไฟแปลว่าในความหมายของธาตุไฟแปลว่าความ เขาเรียกว่ามีความกระตือรือร้นนะคะธาตุไฟเนี่ยมีความกระตือรือร้นแล้วก็ทำอะไรก็แล้วแต่ว่องไวนะคะความหมายก็คือว่าธาตุไฟมีความกระตือรือร้น มั่นใจในตัวเอง นะคะมีความคิดสร้างสรรค์ นะคะธาตุไฟนะคะมีความกระตือรือร้น มีความคิดสร้างสรรค์และเชื่อมั่นในตัวเองนะคะอันนี้คือธาตุไฟ เรามาต่อกันที่ธาตุดิน นะคะธาตุดิน เริ่มด้วยนะคะ ราศีนะคะมังกร นะคะอันนี้คือธาตุดิน ดินอันนี้คือนะคะจรราศีครูขออนุญาตเขียนตรงนี้นะคะ จรราศี นะคะธาตุดินแปลว่าทับถมจนแน่นนะคะดินแปลว่าดินแห้งดินแข็งดินแก่นนะคะอ่าแล้วตรงนี้นะคะเป็นธาตุดินนะคะ ธาตุดิน สถิระราศี ธาตุดินนะคะ ตรงนี้เป็นธาตุดิน ทวิภาวะ นะคะราศีนะคะความหมายของธาตุดินนะคะ ความหมายของธาตุดินนะคะมีความหนักแน่น ขออนุญาตนะคะ คัตเตอร์มันปิด อ่านะคะแป๊บนึงนะคะ นะคะธาตุดินนะคะมีความหนักแน่น อดทน ยึดมั่น นะคะแล้วก็ระเบียบแบบแผน มีระเบียบ นะคะแบบแผน อ่ะนะคะ เรามาดูธาตุลมกันบ้างนะคะธาตุลมก็มีทั้งหมดสามราศีนะคะธาตุลมแม่ธาตุธาตุลมตรงนี้อยู่คือ จรราศี นะคะ ธาตุลมตรงนี้นะคะธาตุลม สถิระราศี ธาตุลมที่มั่นคงลมสม่ำเสมอลมเรื่อยๆลมเอื่อยๆลมไม่พัดไม่สูงขึ้นไม่เร็วขึ้น ลมในจรราศีแปลว่าพัดมาทีหนึ่งเหมือนกับพายุอะค่ะพัดทีบ้านพังเลยลักษณะนี้นะคะถ้าอยู่จรราศีแปลว่าขึ้นไวลงไวสังเกตไหมคะที่ลมพายุขึ้นมาควาดบ้านทีเดียวกวาดหมดเลยบ้านพัง แล้วมันก็เรียบทีเดียวเลยลักษณะแบบนี้นะคะแล้วก็ลม ลมอยู่ราศีนี้นะคะลม เป็นนะคะ ทวิภาวะ ราศีของธาตุลมนะแปลว่าลมที่ไม่แน่นอนเดี๋ยวก็พัดเร็วเดี๋ยวก็พัดแรงเดี๋ยวก็เอื่อยเฉอยลักษณะแบบนี้นะคะอ่าธาตุลม มีปัญญา มีความรู้ นะคะ ช่างพูดช่างเจรจานะคะไม่ยึดติด นะคะเป็นธาตุน้ำมาก ธาตุน้ำขึ้นต้นด้วยนะคะธาตุน้ำ จรราศี น้ำที่เป็นน้ำมหาสมุทร น้ำที่เวลาที่เวลาที่เกิดสึนามิ ครูให้นึกถึงง่ายๆนะคะพัดปุ้ม นะคะ บ้านพังเรียบหมดเลยซึ่งมีปีหนึ่งที่เคยเกิดสึนามิเขาเรียกว่าน้ำน้ำพัดมาเนี่ยเขาเรียกว่าบ้านพังเลยนะคะเขาเรียกว่าสึนามิ นะคะหรือน้ำในเรียกว่าน้ำกรดน้ำด่างน้ำอยู่ราศีนี้นะคะน้ำ น้ำทวิภาวะราสถิระราศี นะคะธาตุน้ำนะคะ แล้วก็ธาตุน้ำอยู่ที่นี่น้ำ อยู่ทวิภาวะ ราศี นะคะอันนี้คือธาตุน้ำนะคะทั้งหมด ธาตุของราศีแบ่งเป็นสี่ธาตุ ธาตุไฟ ธาตุดินธาตุลมธาตุน้ำนะคะให้ให้รู้นะคะว่าในนิสัยของธาตุแล้วธาตุมีทั้งหมดสี่ธาตุนะคะ อ่าธาตุน้ำมีเขาเรียกว่าช่างจินตนาการ มีความอารมณ์อ่อนไหว นะคะเก็บความลับเก่ง อ่ะนะคะเราให้ดูนะคะว่าใน ราศีทั้งหมดนะคะจะมีทั้งหมดสี่ธาตุในสิบสองราศีจะมีทั้งหมดสี่ธาตุธาตุที่หนึ่งก็คือในเรื่องของธาตุไฟนะคะมีทั้งหมดสี่ธาตุคือธาตุไฟมีความคิดสร้างสรรค์ นะคะมีใจคอมั่นคง แล้วก็มีความกระตือรือร้นไฟคะไฟนี่จะแบบสังเกตไหมคะที่ว่าเวลาที่เด็กเรียนใหม่ๆอ่ะจะมีเขาเรียกว่าไฟเยอะมากเลยไฟสูงมากเลยเราให้นึกถึงคนที่เรียนจบใหม่ๆมีความกระตือรือร้นอยากทำงานอยากทำงานมากมีความคิดสร้างสรรค์ โอ้อยากทำโน่นอยากทำนี่มีความคิดสร้างสรรค์ นะคะแต่ไฟนะคะที่อยู่ สถิระเหมือนที่ครูบอกนะคะว่าไฟเหมือนไฟที่เหมือนย่างไก่อะค่ะไฟมั่นคงถาวร ไม่มีขึ้นไม่มีสูงเห็นไหมคะเวลาที่ครูให้คิดถึงใกล้ๆคือไฟที่ย่างไก่ เวลาที่ย่างเนี่ยไฟจะแรงไม่ได้ถ้าไฟแรงแปลว่าไก่ไหม้ เขาถึงต้องไฟปานกลางแปลว่าเวลาที่มีความเดือดร้อนก็จะเดือดร้อนอยู่ตลอดเวลานะคะไม่มีคำว่าสุขดิบๆลักษณะแบบนี้นะคะหรือทวิภาวะราศีซึ่งเหมือนกับที่บอกค่ะว่าไฟเหมือนกำลังตั้งเตาใหม่ๆแล้วเนี่ยพอเปิดไปปุ๊บมันจะช่วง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 เดี๋ยวก็มันลมก็พัด มันก็จะไม่แน่ไม่นอนลักษณะแบบนี้นะคะอ่า แล้วเราไปดูในเรื่องของธาตุดิน ธาตุดินนะคะ เป็นจระราศีเหมือนกับดินที่มันทับถมอะค่ะที่เราดินทับถมที่จะมันแน่นจนมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นศิลา ก็ครูก็ให้มองเหมือนแพร่เมืองผีที่แบบดินมันทับถมจนแน่นจนแน่นนะคะเหมือนกับที่เราใส่ดินไปข้างหนึ่งแล้วก็เออมันก็ยังไม่แน่นจนทับถมไปเรื่อยๆจนดินมันแน่นเขาเรียกว่าดินแน่นดินแห้งดินแคล่งดินแก่นลักษณะนี้ ส่วนดินนะคะที่อยู่ในสถิระราศีแปลว่าดินที่มันมั่นคือมันมันมั่นคงถาวรและมันจะไม่มีแข็งไปกว่านั้นจะไม่มีอ่อนไปกว่านี้นะคะส่วนดินนะอยู่ที่ราศีจระ ทวิภาวะราศีแปลว่าดินปนน้ำแปลว่าเหยียบไปก็คล้ายๆกับดินโคลนลักษณะแบบนี้นะคะเป็นเหมือนกับดินโคลนอ่ะเราไปธาตุลม ธาตุลมจระราศีนะคะ เขาเรียกว่าเป็นลมที่ขึ้นไวลงไวที่ครูบอกนะคะว่าลมที่มันเกิดเหมือนลมพายุ พายุมันเกิดขึ้นปุ๊บ พัดทีเดียวบ้านพังเลยนะคะแปลว่าเขาเรียกว่าลมที่แบบไม่เลื่อยเอื่อยเฉอยส่วนลมที่อยู่สถิระแปลว่าลมที่เรื่อยๆลมพัดเย็นๆสบายสบายลมแบบสบายสบายจังเลยลักษณะแบบนี้ลมก็พัด ผ่านพัดผ่านไปเรื่อยๆแต่ลมแบบกำลังดีไม่แรงไปไม่ช้าไปลักษณะนี้เหมือนกับที่เราเปิดพัดลมอย่างนี้ดีกว่าเราเปิดพัดลมเราเปิดปุ่มสองมันก็จะเย็นกำลังดี มันก็จะไปเรื่อยๆลักษณะอย่างนี้นะคะอ่าครูให้มองเห็นง่ายๆนะคะแล้วลมสถิระราศีแปลว่าลมที่ไม่แน่ไม่นอนเดี๋ยวมันก็พัดเร็วเดี๋ยวมันก็พัดช้าลักษณะแบบนี้นะคะไม่แน่ไม่นอนส่วนน้ำที่อยู่จระราศีนะคะเป็นน้ำที่บอกนะคะว่าน้ำเป็นน้ำทะเล เวลาที่เหมือนกับว่าน้ำขึ้นใต้น้ำเคยเคยนักนักไม่ไม่ทราบว่านักศึกษาหรือนักเรียนเคยได้ยินข่าวไหมคะที่เกิดในเมืองไทยเคยเกิดสึนามิซึ่งเป็นน้ำทะเลพัดเข้ามานะคะชายฝั่งชายฝั่งเนี่ยกวาดบ้านกวาดบ้านคนหมดเลยและตอนนั้นคนตายเยอะมากเลยนะคะเขาเรียกว่าไฟเขาเรียกว่าน้ำที่น้ำบอกว่าน้ำจระราศีน้ำที่ไม่แน่ไม่นอน พอน้ำที่เขาเรียกว่าน้ำที่อยู่สถิระแปลว่าน้ำกรดน้ำที่มันน้ำด่างน้ำที่มันไม่มันไม่มีทางออกนะคะแล้วไปเรื่องน้ำทวิภาวะราศีน้ำทะเล แปลว่าน้ำที่จะมีการไหลหมุนเวียนไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็น้ำทะเลใช่ไหมเดี๋ยวมันเอื่อยเฉยเดี๋ยวมันก็ขึ้นเดี๋ยวมันก็ลงลักษณะนี้นะคะอ่ะอันนี้เราก็จบในเรื่องของอะไรในเรื่องของธาตุธาตุทั้งหมดนะคะธาตุของราศีมีทั้งหมดสี่ธาตุนะคะแปลว่าธาตุดินธาตุลมธาตุน้ำเดี๋ยวเราจะไปต่อนะคะในเรื่องของ นิสัยนะคะของราศีอ่าเราอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าใครอยู่ในราศีไหนนะคะอ้าวมาเลยนะคะนิสัยของราศีมา อ่านักเรียนจดก่อนนะคะจดนิดนึง นะคะอ่า เราให้รู้นะคะว่านิสัยของราศีเป็นยังไงบ้างอ่าอันนี้คือธาตุของราศี นะคะในกลมใหญ่ๆเขาเรียกว่าจักรราศีหรือบ้านของเราลักษณะนี้บ้านของเรา ลักษณะนี้นะคะเปรียบเปลี่ยนบ้านของเราเปรียบเหมือนตัวของเรานะคะอ่า ไปดูต่อนะคะในเรื่องของ ราศีมีใครอยู่นะคะในราศีนี้มีใครอยู่บ้าง เรารู้และในเรื่องของนิสัยของธาตุนะคะ ธาตุของดาวเคราะห์นะคะอ่า ครูก็มาใส่ต่อนะคะ